โดย อันนี้น้องชายบ่หรือจังใด
โดยน้องชาย
น้องชายน้องอุทัยเนาะ
โดย
น้องอุทัยมีอ้ายน้องสองคนนี่บ่นาง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ภายในประเทศหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาเด้อเนาะเอามาพบกันเมื่อนี้เนาะแม่น้องมินตาก็สิได้เดินทางเข้าไปหาทางน้องอุทัยอีกพี่น้องเอ๋ยเนาะหลังจากที่เข้าไปแล้วตั้งแต่มื้อเช้าพุ่นพี่น้องมาแล้วบ่พ่อเพิ่นเนาะพ่อแต่แม่ใหญ่เพิ่นแล้วก็ แม่น้องมินตาก็ได้เข้าไปเวียกแน่อยู่ทางในเมืองเนาะ ก็เลยค่ะกลับขึ้นมาก็มาแวะทางน้องอุทัยอีกเนาะเพราะว่าโทรหาเพิ่นแล้วเพิ่นว่าอยู่เพื่อนอยู่วันนี้เพิ่นว่าเนาะ ก็สิได้เข้าไปหาทางบ้านน้องอุทัยพี่น้องเลย อ่าอันนี้ก็สิเป็นทางเข้าเนาะทางเข้าไปหาทางเฮือนน้องอุทัยเพิ่นแหละพี่น้องเลยเนาะ อ่า บ้านดงนาคำเนาะแม่นบ่ บ้านดงนาคำเพิ่นว่าแม่ใหญ่เพิ่นเว้าเมื่อเช้านี่เนาะถามเพิ่นแล้วบ้านดงนาคำเมืองไกสอนพรหมวิหาร อ่าแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ๋ยเนาะแม่น้องมินตากะมาครั้งแรกนี่แหละเนาะหากะมาครั้งแรก
มาเรื่อยอยู่นี่ก็บ่ได้ถาม
อ่า มาแล้วบ่พบบ่พ้อทางน้องอุทัยก็เลย ยังคิดฮอดอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะอยากเห็นเพิ่นแบบ
ตัวจริง
ตัวจริงเนาะก็เลยโทรหาทางน้องแล้วเพิ่นว่าอยู่เฮือนอยู่ก็เลยสิเข้าไปหาทางน้องอีกครั้งพี่น้องเอ๋ยเนาะ เพราะว่ามาเมื่อเช้านี่ก็เห็นทางแม่ใหญ่เพิ่นหนึ่งเข่าอยู่พี่น้อง แล้วก็ทางพ่อใหญ่เพิ่น แล้วก็ ยังบ่ได้เห็นน้องอุทัยก็เลยสิเข้ามาทักทายสบายดีน้องอีกเนาะอันนี้ก็แม่นทางเข้าเนาะพี่น้อง ทางเข้าหาเฮือนน้องอุทัยนั่นแหละ ก็เข้ามากะไกลเติบได้พี่น้องเอ้ย เนาะ หนทางเข้าหาเฮือนเพิ่นนี่ก็ได้ มี อ่ามีป่ามีเหล่าอีกได้นี่เนาะเพื่อสิฮอดเฮือนน้องเพิ่นนี่ก็ ขี่รถจักรมานี่ก็คนเดียวแน่นี่ก็อยากบ่อยากกล้าปานใดได้นี่นะ เนาะ มากับอานา บ่นาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นพามามานี่เนาะ
สบายดี
เลย เพราะว่าแม่น้องมินตาก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ เพิ่นก็เลยชวนมาแวะเบิ่งมาเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องเพิ่น ก็เลยถือโอกาสมา อ่าพาแม่ใหญ่มาหาหมอแน่มื้อนี้ก็เลยมาแวะทางน้องเพิ่นเนาะอีกครั้ง
ตักมาสูงแล้วเนาะ
ปลูกน่ะ
ปลูกมัน
ปลูกมันใส่กับปลูกที่คือสิรักเนาะ
เลยภาพบรรยากาศพี่น้องเอ๋ยบรรยากาศเข้าหาเฮือนน้องอุทัยเนาะมีป่ามีเหล่าเลยพี่น้อง อ่า
อยู่หน้าเลยเราไม่ได้
แม่น้องมินตากามาครั้งแรกพี่น้องเลยเนาะ
มีได้อย่านาง
มีป่ามีดง
สบายได้ข่าวนะอย่านาง
มี
นี่
มีฮอดกกเจหนองยานางเพิ่นว่าเนาะแถวนี้ สบายแล้วแกงหน่อไม้หน่อมันแถวนี้เนาะ
ไม่หางไม่ไม่ได้
<laughs>
ป่านไม่ได้ป่านไม่
เด้อ
ไปกินแม่หน่อไม้
มาอีกครั้งพี่น้องเลยเข้ามาแล้วมื้อเช้านี่บ่พ้อน้องอุทัยขินฮอดคือเก่าก็เลยมาแวะอีก
กินหน่อไม้
โอ้ยฮอดแล้วพี่น้องเลย ว้า
หลายดีทีมงาน
อ๋อพี่น้อง
บ้านของ บ้านของ
มาฮอดแล้ว <laughs> มาฮอดหมองเก่าอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะ
เออของเก้าอีก
มาบ่พ้อน้องอุทัยมื้อเช้านี่
หลายทีมงาน
โดยสบายดี <laughs> พากันนะนั่งอยู่โฮมเย็นแท้เนาะ โดย
ชื่อ สมบัติ
ชื่อสมบัติ
โดย
อ่าอยู่บ้านสายบุญทำบ่
โดย
โดยเห็นแต่อยู่ในคิว <laughs> มามาจังใดเนาะคือมาฮอดพี่
โดย มา เอา กล่องโฟมมาให้น้องอุทัยโอ้กล่องโฟมที่ว่าเหลื้อจากเงินอ้ายล่ะมันบ่มีเวียกเฮ็ดแล้วเลยเอามาให้น้องอุทัย้
โอ โอ ไอสมบัติเอากองโฟมมาให้น้องอุทัยบ่
โดย
โอ
กั้บอันกล่อง ที่ว่า เป็นถ้วยโฟม
โอ้อันเป็นถ้วยเป็นโฟม
เป็นถ้วยเป็นกล่องกล่องคือกล่องใส่ข้าว
โดยโดย
แล้วมันเหลือหลายอยู่เรือนแล้วก็เอามาให้น้องอุทัย
โดย
เอามาให้น้องอุทัยต่อ
<laughs> มาให้น้องอุทัยอันน่ะ
โดยใส่ข้าว
ใส่งานต่อเนาะ
โดยโดย
โดยใครกว่าเฮาปะไว้ละล่าเนาะไอ้เนาะ
โดย
โดยน้องอุทัยเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะ
โดยอยู่อยู่
โดยอ่าขออนุญาตไปทักทายน้องก่อนเด้อ
โดย
โดย อ่าโดยขั้นตอนนี้ก็มาฮอดบ้านน้องอุทัยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีเห็นทางทีมงานอ่า YouTube คนดังเพิ่นนั่งอยู่ทางกระท่อมพี่น้องเอ้ยเนาะสิเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นก่อน ว่ามีผู้ใดได้เนาะเนาะ เข้าไปถามเบิ่งก่อนเด้อ โดยสบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายโดยสบายด
โดยสบายด
โดย
ี
ีเนาะ
อ่าสาวไล่เนาะ
โดยสไลด์พาเลาะเด้อพ่อพี่น้องเลยเนาะ
<laughs> ช่อง YouTube สาวไล่พาเลาะแล้วก็
สาวพามี
โดย
Channel เนาะ
น้องพอมี Channel เนาะแล้วก็
สาวบัวคำบรรณา
โดยอ่ายินดีเด้อที่ได้ฮู้จักเนาะ
โดย
โดย
อ่า
โดยยินดี
โดย
มาพบมาพ้อเพิ่นอยู่ทางเฮือนน้องอุทัยพี่น้องเอ้ย
คือกัน
โดย
ทางช่อง YouTube แม่น้อง
มินตา
มินตาเพิ่นหากนมาครั้งแรกบ่
โดยหากก็มาครั้งแรกเมื่อนี้เจ้า
โดยโดย
โดย
จะมากับไผเนาะ
ก็ มากับอนาวนะคนเดิม
จะมาคนเดิม
<laughs> โดย
เพิ่มเติมขึ้นน้ำใจวะ
โดยแมน หากก็มาครั้งแรกบ่เคยมาจ้าเถื่อ
โดยผู้แหละเอื้อยเอ๋ยเนาะเพราะว่าบ้านน้องเพิ่นก็เป็นบ้านหมู่บ้านไสบุญอีกหลังหนึ่งเนาะถือว่างามหลายเนาะบ่เคยมาจักเทื่อบ่
โดยโดย โดย บ่บ่เคยมาเห็นแต่อยู่ในคลิปหนนะ
โดยมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสเนาะ
โดยพอดีมาอานามีเวียกแน่แล้วก็มาแววนะเพิ่นพามาแวเบิ่งเพิ่นว่าเนาะ สิเข้าไปทักทายก่อนเด้อเข้าทายน้องเพิ่นก่อน โดย อ่าต่อไปแม่น้องมินตาสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปหาทางน้องอุทัยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นอยู่ในบ้านเพิ่นแหละเนาะ ตอนนี้ก็แม่น้องมินตาก็ยังอยู่ห่ม ต้นมะม่วงนี่แหละเนาะเพราะว่า หลังจากที่มาทักทายทางสาวไล่แล้วก็ทางน้องพามีแล้วเนาะแม่น้องมินตา อ่ามี มีหมากนัดพร้อมนะมาฝากน้องอุทัยมานี่ มีหมากนัดพร้อมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปฝากน้องอุทัยหนึ่งหน่วย อ่าเข้ามาบ้านน้องอุทัยอีกครั้งพี่น้องเอ๋ยเนาะมาเมื่อเช้านี่บ่พบบ่พ่อน้องเพิ่น ก็ยังขินฮอดอยากเห็นหน้าหานะพี่น้องเคยเห็นแต่อยู่ในคลิป อยากสัมผัสน้องตัวจริงแล้วก็อยากถามน้องว่าเป็นจังใดจังใดนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแม่น้องมินตาบ่เคยมาจากเถื่อ มาครั้งแรกกับบ่พ่อน้องก็เลยยังคิดฮอดก็อยากเข้ามาอีกเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็แดดๆพี่น้องเลยเนาะประมาณสิบโมงกว่า ที่เข้ามาทักทายสบายดีทางน้องเพิ่นเนาะเพิ่นนั่งอยู่
โดยสบายดี
โดยสบายดี
สบายดีลูก
สบายดีแม่ใหญ่สบายดีน้องอุทัยเนาะ
โดยสบายดี
อ่า อ้าวมีหมังนัดมาฝากเด้อแม่ใหญ่
โดย
อ่ามาผู้เช้านี่มาเวยังพทันได้หยัง
โดย
<laughs> มามาบ่พ่อน้องอุทัยในมื้อเช้านี่เด้อ
เออขอบมุกขอบใจลูกแม่สุขภาพแข็งแรงอยู่เด้อหาเงินหาคำอย่างรวย
อ่า โดยอันนี้น้องชายบ่หรือจังใด
โดยน้องชาย
แม่น
น้องชายน้องอุทัยเนาะ
โดย
โดย
น้องอุทัยมีไอ้น้องสองคนนี่บ่นาง
สองคนนี้แล
โดยสองคน
้ว
โอ้ ตอนนี้น้องอุทัยได้อายุจักปีแล้วนะ
สิบหกสิบเจ็ด
สิบเจ็ดบ่
สิบ
โดย
สิบเจ็ดข่าว
หกอย่างเขาสิบเจ็ดแล้วลูกเอ้ยว่าสิบเจ็ดแล้ว
โอ้ตอนนี้น้องอุทัยยังเฮียนอยู่บ่ล่ะ
บ่ได้เรียน
บ่ได้เฮียนแล้ว
โดย
ออกแต่โดนบ่
ออกได้สองปีละ
โอ้ โรงเฮียนอยู่ในบ้านเฮาเองนี่บ่
แล้วก็
เฮียนอยู่รักแปด
ดู
โอ้
ถึงมสองมสามก็หกไปแล้วแปดแล้ว
โอ้ อ่าเท้าอ้ายเนี่ยยังข่าวอยู่บ่ลูก
ยังเข้า
ใช่
สื่อจังใดน้อ
ชื่ออารัน
อารันบ่ เคยเห็นแต่อยู่ในคลิปป้าน้องอุทัยมาเห็นตัวจริงอะให้งามกว่าอยู่ในคลิปอีก
อ้าว
<laughs> เป็นตาแพงนะ เห็นแต่แพงเห็นแต่อยู่ในคลิปอ่าช่อง YouTube เพิ่นเนาะ
โน่
เพราะว่าเอื้อยก็มาข้างตำบิดบ่เคยมาน้องอุทัยก็เห็นบ่
บ่
<laughs> เพราะว่าเอื้อยบ่เคยมาเด้
อืม โน่
ก็ มาครั้งแรกเนาะ มาเมื่อเช้านี้ผัดบ่พ่อเห็นแต่แม่ใหญ่หนึ่งเขาอยู่ว่าซั่น
มันยังยังเผาแล้วก็ไปเอาโคมให้เลย
เอา
โคมให้สมบัติ
โดย
แล้วยังเกชา
พากันกินข้าวเที่ยงแล้วบ่มานี่
ยังจะเที่ยงน้องก็กินแล้วก็เช้าแล้วก็แล้วจะลูกไว้ตอนเที่ยงไว้จะกินห้อน
กินข้าวบ่ค่อยแซ่บเนาะมันอากาศร้อน
โอ้ ตอนเที่ยงเนี่ยไปจะคอยกินพระชายจะห้อน
โดย อ่าจึงได้น้องอุทัยขึ้นเฮือนขึ้นซ่านเมื่อใดนาง
ขึ้นเรือนมื้อวันเสาร์
โอ้เมื่อวันเสาร์
วันที่หก เก้าโมงผูกแขน
โอ้อ่าเห็นน้องอุทัยในคลิปน้องอนาราตรีเพิ่นยิบขันบักเบงงามงาม <laughs> มีพรสวรรค์นะด้านนี้เนาะนางเนาะ
โดย
โอ้ยแม่ก็พอจะกินเนี่ยเพิ่นแหละแต่สอ้งสามแสนก็พอได้หลายแล้วโอ้
กะ โอ เพิ่นจ้างบ่
ย
แบบอันนี้
โดยสบายดีเด้อ
โอ
โดย สบาย้ดี
ยสบายดี
อันนี้แหละแฟนอ้ายนะ
เออ
<laughs> มาข้างท้าวิทย์บ่เคยมา
มา มาจากเบิ่งว่าคนโอ้ยคนงามงามนิบยิบคันมันเบงเป็นแต่น้อยว่าซั่น
เห็นเพิ่นยิบขันหมักเบงโอ้น้องอุทัยมีสีมืองาอนางดงามแท้น้อว่านะเห็นเพิ่นยิบขันหมักเบง
แล้วเพิ่นก็เฮียนเอาโอ้ยแม่นี่บ่เป็นดอกเพิ่นเบิ่งในโทรศัพท์ก็เป็นแม่บ่เป็นบ่เห็นว่าหุ่งเบิ่งโทรศัพท์นะเพิ่น
โอ้ โอ้ ถือว่ามีพรสวรรค์ได้จังเป็นนะ
โอ้ย
คือเฮานี่ก็เบิ่งไปก็เบิ่งซื่อๆแบบ
เพิ่นนี่เฮียนเฮ็ดอะไรยิบบ่ได้ เมื่อยแต่ยิบ
ยิบ
เพิ่นเฮียนเฮ็ดนะเฮ็ดนำพ่อบ่าวเพิ่น
โอ
โดย้ โอ้
เพราะว่าพ่อบ่าวเพิ่นเบิ่งใน
เฮียนไปเรื่อยๆก็เป็นเนาะ
โน่ในโทรศัพท์เฮ็ดไรคือเขาก็
เฮียนไปเรื่อยๆก็เป็นเนาะ
ดุเฮ็ด
มืออ่อนเนาะชีวิตเขาก็แข็ง
น้องหยังก็น้องนันเนาะ
น้องลัน
อะไร
น้องอลัน
น้องลาน
เอาไหมลูกไปซื้อบัตร
อ้าวมื้อเช้านี้บ่ได้มา
น้องอุทัยนี่ก็อันนั้นบ่นะ
โทรศัพท์มาเติมนะ
เดี๋ยว
ก็ยิบอันคันหมักเบงขายอยู่บ่คือในบรรทัดนี่เคยไปขายอยู่บ่
บ่บ่ได้ขายจะเถื่อมีแต่บอกเพิ่นสั่งให้เฮ็ด
โอ
โอ้เพิ่น้สั่งแล้วเฮ็ดให้เนาะ
โอ้ถ้ายิบเป็นคือบ้านเฮายิบเก่งยิบงามคือเพิ่นนี่เป็นงานดองงานขึ้นบ้านขึ้นเรือนนี่เพิ่นก็สิหาไปยิบแล้วก็สิเพิ่นก็สิมีเงินมีคำให้อยู่ได้ก็หลายพอสมควรมื้อนั้นเนาะเป็นแสนสอง
เลย
แม่นแม่น
แสนนะ ถ้ามีฝีมือแบบยิบเก่งคือเพิ่นนี่ยิบงามยิบ
ก็พอได้ลูกเนาะลูกเอ้ย
ไวอีกของไผหำ
แม่ใหญ่อายุได้จักปีเลยแม่ใหญ่เจ้านะ
แม่สิเขาหกสิบเลยได้แม่นะ
โอ้เขาหกสิบ
ห้าสิบปลายแล้ว
ห้าสิบกว่าปีเนาะ
เออยังสองปีก็หอดแล้วหกสิบ
อ๋อห้าสิบแปดสิเข้าหลักหก
โอ้ แม่ใหญ่นี่เป็นคนบ้านดงนาคำเองนี่บ่
บ่
บ้านเกิดนะ
จะว่ามาแต่แต่เพิ่งเนาะลูกก็จนใหญ่เพราะจะไผ่จะเคยเนาะ
อ๋อ
โอ
ลูกมาแต่ยังยังพ้นแต่จะไม่ยังหนุ่มยังน้อยพ้นมาเนี่ย้
้ โอ ยังใหญ่มาอยู่พี่
อุทัยนี่ก็ยังไม่เกิด
โดยโดย
แม่ลงมา
อันนี้บ่ว่าแล้วหาก็นั่นเกิดนี่ดอกนี่เนาะอายุ
โด
น้องอุทัยเป็นคนรุ่นใหม่
เท่าใดก็ปัจจุบัน
สิบหกอย่างเขาสิบเจ็ดเลยลูก
เพิ่นว่าสิบเจ็ด
อ่าเพิ่นก็ยังโอ้ยหาก็เกิด
โอ้ฮอดฮอดเดือนสิบแล้วก็
อ่า
ฮอด
ครึ่งหนึ่ง
ฮอดสิบเจ็ด
ครึ่งหนึ่งของเฮาได้ยาย
โดย
อ่า
แม่มาอยู่สวรรค์กะแต
บ่ซอครึ่งเฮาจำได้เฮากลาย
่ลูกยังน้อยๆบ่แต่ลูกซ้ำนี่
ครึ่งอีกแล้วเฮา
โดยโดย
ลูกแม่ย้ายลงมาตั้งแต่บ้านหัวคำ
โอ
โอ้คนบ้านหัวค่ำพุ่นเนาะ
้
โดยแม่แม่ก็ลงมาอยู่สวรรค์อยู่โรงเรียนตะปอนเด้
โอ้
ลานได้เนาะแม่ใหญ่เนาะ
หลานเป็นลูกแล้วแม่เลี้ยงเบิด
โอ้ แม่นแม่น
แถวหัวค่ำดงน้อยนี่เวลาวะ
โดยโดย
โอ้บ่ธรรมดาได้แถวนั้นก็
ถือว่าแม่ใหญ่ก็เก่ง
เป็นเ
การ
และ
ครื่องปลูกของพังนี่โอ้ย
นั่นเด้
รวยไปแล้ว
พี่น้องบ้านโคกก็มีลุงโซป้าคำหลา
โอ้
โอ
เด้
ห้ลายอยู่คนมาอยู่ในหันนะ
เออ
คนบ้านหัวค่ำดงน้อย
อัน ไปว่าป้า ป้าคำลานะมาเฮือนลุงซอเฮือนเฒ่ากระปอ้มหันเด้
โอ โดยโดย
โอ้แม่นได้ยินอยู่
เอาไปเอามาน่ะพี่น้องเดียวกันเนาะ
เออ ก็นั่ง แม่นั่งอัน ชิมนั่งเวียง นั่งเสิร์ชเท่าเฮือง้นะแม่นเบิด
โอ้ โอ
โอ
โดยโดย้
แต่ว่าเขาเป็นลูกเอื้อยเขาก็เอิ้นเขาอ้ายเอื้อย
โอ้
เขาแม่ทุกข์แล้วเขาบ่มาไกล
โอ้ยมันดนแหละเนาะ
อืม โดนแล้วเนาะ
บ่จัก กันทำหน้าเดียวนี่
หูมาอยู่
ฮู้ ฮู้กันเห็น
เพิ่นก็มาอยู่บ่
เออมาอยู่
เพื่อนก็มาอยู่นั่งชิมก็หูจักเฮือนนั่งเสิร์ชก็หูจักเฮือน
เพราะว่ามันอยู่ไกลกันเนาะผู้ใดก็ได้
โอ้แบบคันสิเว้าแล้วก็
เท่าเฮือนก็หูจักเฮือน
ไกลกันเนาะ
ปันมืออ้ายสิ
ห่างกันไกลเนาะกับเพิ่นนี่ก็เนาะกับน้องอุทัย
โอ้
น้องอุทัยดีใจบ่ได้บ้านใหม่นะ
ย บอกคน
โดย
โอ
กลางทีใช่ลูก้
ได้บ้านใหม่ถือว่าเรียบร้อยเลยเนาะ
เบื่อน้องตายเบิด
เออมื้อใดเราสิขึ้นบัดนี้มามื้อนั้น
ก็
วันเสาร์
วันเสาร์
เมื่อวันเสาร์เพิ่นว่า
วันที่หก
มื้อนี้วันพระวันพุธ
วันพุธวันเสาร์ใกล้ๆนี่แหละเนาะ
อืมหม้อเลยเนาะ
วันจันทร์มันอื่นเฮือนแล้ว
โอ้
สิได้
ยินดีเอ้ยยินดีนำเด้อเนาะก็ติดตามตลอดได้เห็นน้องอุทัยโอ้ยน้องอุทัยคือเป็นแต่ฮักแท้เนาะว่ะ
โอ้ย โอ้ กับเอฟซีเบิร์ดสุขุสุคนให้มาเบิร์ดสุขุสุคนลูกเอ้ยน้อย
โดยโดย เพราะว่า เห็น
โดย
ใหญ่ก็ได้มาเป็นนั่นนำกันเนาะ
แต่อยู่ในคลิป
คันบ่ยากบ่ซ่ามาแน่นอนเฮา
โดย
โดย
<laughs> กันว่าบ่
<laughs> เพราะว่ามาหาเพิ่นนี่ก็
มาเป็นหมู่นางอุทัย
มันปังแน่เนาะคลิปก็ได้ก็ไผ
โดย
ยังบ่เคยมา
ก็อยากเบิ่งอยากชมเพิ่นเนาะ
ยังบ่เคยมาก็
โดย
เพราะว่าเพิ่นนี่
เห็นแต่อยู่ในคลิปเอ้ยก็ได้
คล้ายๆดาราไทยพุ่นนะหลายคนเพิ่นก็ชม
<laughs>
น่าฮัก
น้องอุทัยเป็นตาฮักแท้เนาะว่ะ
อัน
นั่นแหละแม่ว่าว่าโอ้ยเลี้ยงลูกกับพาจะเลี้ยงลูกคือเลี้ยงยาก
อีกอีกผู้หนึ่งเด้หนังช่องวันสามสิบเอ็ดก็อยากคล้ายๆเนาะ เป็นนางเอกนะ <laughs> หนังปัจจุบันคุมื้อนี่ลินตอนแลงนี่ตอน
เป็นตาแพงได้น้องอุทัย
หกโมงครึ่ง
ไปตลาดหมู่บ้านนี่
เพิ่นก็หน้าตาคล้ายๆนะ
เขาถามว่าแม่ไพ่อะนะเจ้าของแม่ไพ่ก็ลูกหลาคอย
เออ <laughs> ลูกสาวลา
คือบ่เคยเห็นจะเทื่อว่ะ
บัดใหญ่ละเปลี่ยนหน้าเนาะ
เอาเป็นไรบ่เคยเห็นเลยเอาเอาผู้น้องจูงหลอกตลาดว่างันแล้ว
โอ
เออ
ว่าปีกายไปก่อนนี่ว่ะ
้
ลงนะเด็กน้อยกำลังใหญ่
บ่แบบ แบบเด็กน้อยกำลังใหญ่เนาะ
เปลี่ยนเด้เขาเปลี่ยน
บ่เพิ่นใหญ่ไว
ใหญ่ไวบ่ผิวพรรณมันก็เป็นคนอวบเด้
แม่น
น้องอุทัยค่ะ
ไปตลาดจะแม่จูงหอบตลาดผู้นั้นกระปอนขนมให้ลูกสาวล่ะ
อย่าคือเจ้าได้ค่ะวะ อย่าคือเจ้าค่ายเนาะ
ได้ ได้ลูกได้หลานแล้วอยู่นำบัดนี้
คือกันทักแน่
อ่าบ่ว่าหลายดอกเฮาสิเดี๋ยวสิไปเลาะ
เอาเขาก็ว่าลูก เขาว่าผู้นี้ให้เป็นน้องอัน น้องลูกหลานหันน้องสำคัญหัน
เดี๋ยวสิไปเลาะซองเมืองเฮือน
อ๋อ
เขาจนว่าว่า
ก่อนเด้อขออนุญาตขึ้น
โดย
ลุงเอ้ยว่ะ
เบิ่งเฮือนใหม่แหน่เฮือนงามแหน่โอ้
อืม
โดย
คือขิวยังสีอยู่หากระทาใหม่ๆบ่
ได้
แม่นสีประตูยังบ่ทันเลย
โดย
โอ้ยังบ่แห้งคักเนาะ
เอ่อ
แม่น
อนุญาตถามน้องอุทัยก่อนน้องอุทัยเฮียนฮอดห้องได้นะ
ขออนุญาตขึ้นเบิ่งทั้งบ้านใหม่ก่อน
เรียนฮอด ม. สาม
โอ้เฮียนฮอดมสามแล้วก็เลิกบ่ได้ไปต่อบ่
โดย ก็เลยบ่ได้ไป
ย้อนว่าบ่มีทุนนี่บ่นะ
อืมฮึฮึ
แม่นบ่มีเงิน
โอ้แต่สงสารเนาะ
เขาสองคนเทิงน้องนำก็เลยออก้เราห้องใหญ่แล้ว
โอ ก็เลยบ่มี
แล้วก็ให้น้องเรียน้ต่อ
โอ ก็เลยอันให้น้องเฮียนต่อเนาะ
โดย
เอ้ยก็เลยถอยออกมาย้อนว่าบ่มีทุนโอ้แต่สงสารเนาะ
โดย
จักจะเอาทุนมาใช้โอ้ยแม่ก็เฒ่าเลย
โดยโดย
พ่อแม่เขาก็ไปเว้าพื้น
โอ้โดยโดยบ่เป็นหยังดอกเนาะได้สำนี่แล้วน้องอุทัยก็ถือว่าเข้มแข็งแล้วสำนี่หนนะ
ก็จะเสียที่ไหน
โดย
โดยเอ้ยก็ดีใจนำถือว่ามาฮอดขันนี้แล้วเฮือนซานก็ได้แล้วเอ้ยเห็นตั้งแต่น้องเบิ่งในคลิปหนนะเอ้ยเห็นเฮือนน้องอุทัยแล้วก็เห็น อ่าช่อง YouTube หลายๆท่านเนาะเอานะเข้ามาถ่ายเฮือนน้องอุทัยก็โอ้เป็นตาลูโตนแท้เนาะว่ะหากเอ้ยก็บ่ได้มีโอกาสได้มามื้อนี้เพิ่น พอดีมาเวียกแน่เนาะพาแม่ยายมาหาหมอแน่
เออคงเป็นเพียง
เพิ่นแบบเป็นโรคปวดตามข้อหั่นเด้
โอ้ยแม่ก็คือกั
<laughs> ไปเวคลินิกมานี่สวรรค์มาขึ้นมาก็เลยมาหาน้องอุทัยอีกเพราะว่ามา
นจ้ะ เรียกเขาออดแอดเนี่ยผู้เฒ่าอ่ะ
เลยมาบ่พ่อน้องเมื่อเช้านี่ก็เลยยังคิดฮอดอยู่ยังอยากเห็นหน้าหั้นนะเห็นแต่ในคลิปก็เลยอยากเข้ามาหาน้องอีกว่านะ
เออ
เข้ามาแล้วก็โอ้ยน้องเป็น คนเป็นตาฮักเป็นตาแพงเนาะก็คืออยู่ในคลิปอีหลีพี่น้องเลย
แม่ก็สาธุเพิ่นมีแต่ผู้ต้นสงสารเพิ่นก็
เบิ่งแม่ยายเนาะแต่ละมื้อเนาะนาง
โดย
สาธุย่อมือแม่นะ
เลยเลย
แม่น่ะบ่มีหยังให้ลูกให้เต้าทุกข์ยาก
มีแต่เบิ่งยายให้แลเบิ่งน้องเนาะเพราะว่า
เออ
อันนั้นน้องอุทัยนี่คือสิแมนเป็น ผู้ครึ่งเนาะคันสิว่าแล้วก็เนาะเป็นเสาหลักเนาะ
เออก็เป็นผู้ครึ่งแน่นะเพื่อนนี่บ่มีผู้ใดเลยลูก
เป็นเสาหลักของครอบครัว
อย่าเฮ็ดมันเปื้อน
เอ้ย
ยายก็อาศัยลูกหลานนี่แหละเนาะ
ก็มีแต่เพิ่นผู้เดียวนี่แหละ
โดยโดยโดย อ่ะก็สิสำนันเด้อน้องอุทัยแล้วก็แม่ยายเด้อเนาะโดยหลานสิได้ขอลากลับก่อนวันนี้
โดยสบายดีลูก
โดย
<laughs> ให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนโดย
เจ้าก็คือการให้สุขภาพแข็งแรงลูกเอ
โดยโดยสิขอลากลับ้ก่อนโดย
ย
อ่าก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะมาอ่าครั้งที่สองพบน้องอุทัยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะรู้สึกดีใจหลายเพราะว่ามาครั้งแรกพี่น้อง บ่เคยมาจักเทือมาครั้งที่สองถือว่าพบน้องตัวจริงแล้ว อ่าก็ถือว่าน้องเป็นคนเป็นตาฮักตาแพงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามาฮอดนี่เนาะแม่น้องมินตา ก็ต้องขอแสดงความขอมกขอบใจนะพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง เอาไว้พบไว้พ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี